ว่ายามไป่งล่องยไ่ล่อไปหน่งลองโ้บโอ้ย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 โอยโอ้ย้ยโอ้ย้ยโอ้้ยโอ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 อ้ยโอ้ยโอ้้ยโ้ยโอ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 ้้ยโอ้ยโอ้ยโออ้ยโ้ยโอ้ยโอ้ยโ้ยโอ้้ยโอ้ย้ย้้อยอ้ยออย้